ทำอะไรคะ
ทำการ ถอนรากถอนโคน ผักชีนะ ต้องเอาจานก่อนนะ จะได้เอามาระวังจาน เตรียมล้างเลย กระชากเลยใช่ไหม
ค่อยๆดึงออกมาก็น่าจะได้นะรากมันไม่น่าจะยาวมากนะลองดู
นี่ไง
อืม แล้วที่เหลือพี่เดชจะได้กินได้นะ ยากไหม
นี่ไง ดินมาเป็นพรวนเลย
สนุกปะ
ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ
ถอนทั้งดงทั้งกระถางเลยนะ กินหมดไหมอะทั้งกระถางอะ
ก็คงหมดไปใส่แต่ละอย่างวะ
ก็มีเยอะมีลาบไง มีลาบด้วยนะพวกเนี้ย
ใช่ก็กินหมดเยอะนี่แต่ว่า ส่วนดินที่ขึ้นมานี่ก็ทิ้งไว้ใช่ไหม
เดี๋ยวก็ไปล้างๆไงคะ
ไม่หมายถึงตัวที่เกินออกมาไง
ค่ะ
ใช่ไหม
ฝรั่งเขาไม่กินกันเนาะ แต่ขอดูหน่อยสิ ได้รากที่อยากได้หรือยังคะ
รากมันสั้นมากนะส่วนใหญ่ ไม่เห็นมีอะไรที่มันดูแบบเป็นรากจริงจังเลย
เหมือนใหญ่ๆแบบบ้านเราใช่ปะ
ดูแล้วไม่น่าจะเอามาทำอะไรได้จริงจังเท่าไหร่
เนี่ยแหละมีค่าแล้ว ก็มาโขลกกับพริกไทยกระเทียม
จริงๆแล้วมันหักในอยู่ข้างล่าง
ค่อยๆดึงสิ โอ้ยร่วง
หัวพันกัน
ดินร่วงหมดเลย
เดี๋ยวไปล้างเลย เกือบแล้วนะ เกือบสำเร็จแล้วนะ
นี่มันคือใบอะไรอะ
จริงๆรากมันก็ยาวอยู่แหละแต่ว่า พอดึงขึ้นมาถ้าแบบว่าไม่ดึงขึ้นมาด้วยมันจะ
แต่จะหลุดอยู่ในดิน
รากมันจะหลุดติดอยู่ข้างล่างต้องขุดเอา ถ้าอยากได้เยอะ
อยากได้เยอะๆเลย
ๆก็เดี๋ยวเอามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวขุดเอา โอเคนะ เกือบหมดละเกือบหมดละ
เยอะเนาะ เฮ้ย ราคา ตั้งใจหน่อยสิคะ
นี่โคตรตั้งใจแล้ว
ถึงกับลงทุนซื้อกระถางผักชีเพื่อรากเลย
นุ่มเนาะ
นั่นมันคือใบมันเหรอทำไมใบไม่เหมือนใบผักชีเลยอะ
เรียบร้อย ไม่รู้มันเอาไป
งงอะ
มันทำเป็นปุ๋ยเฉยๆป่ะไอ้พวกที่มันเหลือๆอยู่เนี่ยเป็นปุ๋ยเนี่ย
ก็ไม่เอาป่ะ ที่
เดี๋ยวล้างๆแล้วค่อยขัดออกแล้วกัน ขุดเอารากอีกไหมอะ
ไม่เอาแล้วหมดแล้วล่ะ
ที่ยัง
เดี๋ยวดูนี่ไม่เหลือรากแล้วป่ะ เก็บดินไว้นะไว้ปลูกพริก
ผักสวนครัวเหรอ
ปลูกพืชผักสวนครัว
ไม่ไง มีรากอยู่ในก้อนดินนี้
เยอะเหรอ
มันแข็งมาก
ไม่เอาปุ๋ยหรือเปล่าคะ
ช่างมันแล้วกัน
พอเหอะ
เสร็จละ
เสร็จแล้วเย่ปิดแล้วนะ
ดูผักชีหรือเปล่า
ปิดแล้วนะ
เช็คผักชีก่อนเปล่า
พอแล้วนะ
อือฮึ
เก่งมากหันหน้าก็หน่อย
เอ๊
เย่